นะครับ ภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดงเป็นการสมมติอย่าเก็บไปเล่าที่สปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เปาและชมรมพัฒนาสังคมได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมนันทนาการให้กับพี่ๆนักเรียนนายทหาร สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ กิจกรรมจะเป็นยังไงจะสนุกสนานแค่ไหนก็เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
พี่ๆนักเรียนนายทหารทุกคนนะครับ ก็สำหรับพวกผมมาจากชมรมพัฒนาสังคมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ วันนี้ก็จะมามอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับพี่ๆทุกคน ก็ได้พาน้องๆเนี่ยลูกทีมของผม มามอบรอยยิ้มกับทุกคน ขอให้สนุกกันให้เต็มที่ครับ
สามสี่ สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน สวัสดีฉันชื่อ เราเป็นว่าชื่อใช่ไหม อ๋อโอเค เอาทางฝั่งนี้บ้างดีกว่า เอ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  ถูกไหมครับ โอเค วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีฉันชื่อ ขออนุญาตนะครับไป ผู้รู้นะ ใครไม่มีคู่ยกมือ ใครได้คู่แล้วให้นั่งลงไปเลยครับใครได้คู่แล้วให้นั่งลงไปเลย สามสี่สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
เดี๋ยวเปาขออนุญาตแบ่งไปอีก part หนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าผมได้อัด moment ฮาๆตลกๆไว้เยอะเลยนะครับ ไว้เจอกันต่อ part หน้านะครับ ขอบคุณครับ
มัน feel เหมือนมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์